สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่องขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้พามาเที่ยวดูแปลงทุเรียนที่กำลังจะปลูก
และนี่ก็ เดี๋ยวผมพา ขึ้นไปดู บรรยากาศข้างบนครับผม ที่แปลงนี้แต่ก่อนเขา ปลูกเป็นยางพาราผม หลังจากที่เขา ตัดไปก็ จะปลูกทุเรียนครับ ก็คือใช้แมคโครเล็กครับ ตัดร่อง มันนี่ครับ ตัดร่องเข้าไปก็เป็น ปลูกได้แถวหนึ่งครับผม แล้วพอขึ้นมานิดนึง ก็ตัดร่อง ยาวจนไปสุด ป่ายางด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมแปลงครับผม เพื่อที่จะปลูก ตอนนี้ก็ ทำทาง โอ้เหนื่อยครับ อันนี้ก็ตัดร่อง ดูครับ ขึ้นยังไม่สุดนะ จะมีทางรถขึ้นไปอีก สุดนู่นนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกร่องหนึ่งครับ <coughs> อันนี้ก็ร่องหนึ่ง แปลงนี้ที่ นับหัวน้ำนะที่มาวางระบบน้ำ ก็ได้ประมาณ ร้อยกว่าต้นนะผม ดูครับ ขึ้นไปข้างบน ปลายมือผมนั้นก็เป็นแปลงทุเรียนเหมือนกันครับ ข้างบนหลังต้นไม้ใหญ่นี่ ก็เป็นทุเรียนเหมือนกันนะ คือ เขามาปลูกก่อนนะผม แปลงนี้พี่เขาก็เลย มาทำทีหลัง ก็ใช้แมคโครเล็กที่กำลังทำทางนั่นนะ ทำ รอบนี้คือมาแก้ผมแก้ทางขึ้น ดูครับบรรยากาศ สูงมากครับผม แปลงใหญ่นี้ก็ทุเรียนครับ ทุเรียนกับเงาะ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นทุเรียนครับ บรรยากาศ ตอนเช้าอากาศดีมากครับผม เย็นสบาย โอ้ หอมแล้ว เดี๋ยวครับ แปลงทุเรียน ข้างบนนี่เดี๋ยวพาเดินไปดูต้นทุเรียน ต้นทุเรียนสวยมากครับผม เดี๋ยวครับ มองเห็นไหม ต้นทุเรียนสวยมากครับผม แต่นี้ก็เพิ่ง เพิ่งทำเสร็จ ทำที่กลับรถครับผม พอขับรถขึ้นมา แล้วก็มากลับรถ พอกลับรถเสร็จแล้วก็ลง ไปตามทางที่ผมเดินขึ้นมานั่นเนี่ย ดูครับบรรยากาศ ตรงนี้ก็พิกัด อำเภอบ้านนาสารครับผม ตำบลลำพูน วันนี้คือมาวางวางระบบน้ำท่อน้ำมาเมนสามนิ้ว ที่วางเครื่องก็ ปลายมือผมครับ บ้านหลังเดียวนั่นฮะ ที่หลังคา สีส้มๆ ตรงนั้นคือที่วางเครื่อง เดี๋ยววันไหนวางเครื่องเสร็จเดี๋ยวพาไปดูครับ ตอนนี้กำลังติดต่อช่างก็อยู่ครับ ว่าจะใช้เครื่องแบบไหนเครื่องยนต์ หรือเครื่องอะไร ก็กำลังคุยคุย เดี๋ยวพอเสร็จเดี๋ยวไป ถ่ายให้ดูครับ ตอนนี้เดี๋ยวพา ชมบรรยากาศครับ เตรียมแปลงปลูกทุเรียน เมนสามนิ้วครับผม ซอยเข้า ล็อกนี้ก็ นิ้วครึ่ง แล้วก็ออกสี่หุน พาไปดู นี่คือเตรียมไว้แล้ว อันนี้ก็คือเป็นล็อกหนึ่ง นี่หัวน้ำครับ เดี๋ยวก็จะปลูกบริเวณหัวน้ำนี่นะ นั่นก็อันหนึ่ง เอาขึ้นไปข้างบน แต่ตอนนี้แดดก็ร้อนใช้ได้ครับผม ถามว่าทำไมถึงมาปลูกสูงจัง <laughs> ไม่สามารถให้คำตอบได้เลยครับ บางทีคนเรามัน พื้นที่มันมีจำกัดครับผม ต้นทุนเราไม่เหมือนกัน มีที่ตรงไหนพอปลูกได้ก็ ปลูกครับผม เพราะตอนนี้ มันก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่ ราคาสูงครับ กับต้นทุน การลงทุน คุ้มไหม มันก็ คุ้มนะครับผมว่า ดูบรรยากาศ ตอนเช้ามาเมื่อเช้านี่หมอก มองไปหมอก เขาลูกนั้นมองไม่เห็นแล้ว เป็นหมอกหมดเลย บรรยากาศ นี่ก็ว่าจะมาทำ ทำขนำครับผม เห็นเจ้าของสวนพี่เขา เหมือนแปลงนั้นเขาก็มีขนำอะปลายมือผม ตอนกลางคืนสวยมากแล้วเปิดไฟ ตรงปลายมือผมเนี่ย เขาลูกนี้ตรงหน้าเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะมีให้เป็นที่พัก เขาเรียกว่าอะไรผมก็จำไม่ได้ ดอยปู่เสือหรือเปล่าไม่แน่ใจอะ ก็มอง มองมาฝั่งนี้เห็นหมด ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ พามาเดินเที่ยวดู แปลง เตรียมแปลงปลูกทุเรียนนะผม ของพี่ชายครับ แกก็กำลังกลับครับ แกต้องไปรับแฟนแก แฟนแก ไปทำงานนะวันนี้ ก็ ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้พาเดินเที่ยวชมบรรยากาศ ภูมิทัศน์ อำเภอบ้านนาสารนะผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ